โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่โหลดบิเข้ามาดูช่องนี้นะครับอยู่กับผมอลิฟเองนะครับสวัสดีฮะสวัสดีครับ <laughs> ก็นะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนการทำให้ FiveM ของเรานะครับ ทุกคนลื่นขึ้นนั่นเองเพิ่ม FPS ของมันนั่นแหละ ก็ผมได้ไฟล์ตัวหนึ่งมานะครับ ก็คือเป็นไฟล์จาก FiveM เลย ดูนี่ตัวนี้นี่ครับทุกคน ตัวนี้เลยครับนี่ ก็เดี๋ยวผมจะแจกไว้ใต้คลิปนะครับแล้วนี่เลย อันนี้เลยให้ไปดาวน์โหลดมานะครับแล้วมันจะ ทำให้ FiveM เราลื่นขึ้นนะครับ FPS เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ หลังจากที่เราคลิกลิงก์ใต้คลิปแล้วใช่ไหมครับผมที่ผมแจกไว้ให้กดเลยครับ ไปตรงสีส้มๆนะครับทุกคนแล้วก็กดดาวน์โหลดไว้ครับ ก็ผมผมโหลดมาแล้วนะครับทุกคนอันนี้ก็คืออันนี้ พอเราโหลดเสร็จนะครับ ทุกคนเออมันก็จะมาขึ้นในตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็กด ไปเลยครับเข้าไปปุ๊บ จากนั้นนะครับ มันจะมีไฟล์ตรงนี้ตัวนี้หนึ่งตัวเห็นไหมกดเข้าไปครับ นี่ครับ มันจะมีไฟล์ตัวนี้ เราดึงไฟล์ตัวนี้ออกมาเลย ดึงออกมาวางที่หน้าเดสก์ท็อปก็ได้ครับ นี่ปั๊บ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็ปิดพวกนี้ไปเลยครับ ปิดไปเลย จากนั้นนะครับ เราไปที่อ่า FiveM ครับ กดคลิกขวาครับ จากนั้นไปที่ Open File Location ครับ ปึ๊บ บางคนอาจจะไม่ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่า มันมีวิธีหนึ่งเข้าก็ได้ครับ ไปที่ Profile ครับ แล้วก็ไปนี่ครับ Open File Location ครับ ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับไปที่ไอหอยทากเขียวๆตัวนี้ ตัวนี้เลย นี่ ปั๊บเข้าไปหนึ่งที จากนั้นนะครับ ทุกคนมันจะขึ้นหน้าประมาณนี้ขึ้นมาปิดนี่ก่อนหน้าประมาณนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็เอาตัวนี้มาใส่ครับเนี่ย ลากไปเลยนะทุกคนปึ๊บนี่ครับ กดไปเลยครับปึ๊บ แต่ผมลงไปแล้วนะครับ ทุกคน จากนั้นนะครับ เรากดปิดไปได้เลยตรงนี้ เสร็จแล้วปิดไปเลย เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงไปก็จะบอกให้ฟังว่าผมลง ReShade ไปด้วยนะในเกมอ่ะ ก็นะครับทุกคนก็ดู frame rate ผมครับวิ่งเท่าไหร่วิ่งประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนะครับทุกคน อันนี้คือผมปิดเงาแล้วนะ คือช่วงแรกๆอ่ะผมมาไม่ได้ปิดเงา เดี๋ยวผมเปิดเงาก่อน เดี๋ยวเปิดเงาให้ดูนะครับ ถ้าเปิดเงามันจะเป็นประมาณไหนอ่ะรอดูนะ ดูนะครับนี่ setting ผม setting ประมาณนี้นะ very high เกือบหมดอ่ะ มี high บ้างบางอันนะครับ แล้วก็มีเงาเงาอยู่ไหนวะนี่เงา เงาผมปรับ high นะครับทุกคนไป ดู frame rate ครับทุกคน frame rate วิ่งอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบนะครับทุกคนก็เยอะไหมก็เยอะเลย ใครเนี่ยจะเล่นอะไรเนี่ยเล่นไม้กับผมเหรอเดี๋ยวผมขอเล่นกับมันนิดนึงนะทุกคนมา เฮียล่วง สัตว์ตายเลย ก็นะครับทุกคน frame rate ก็ประมาณนี้หกสิบเจ็ดสิบนะครับทุกคน เดี๋ยวต้องปิดเงาอ่ะต้องปรับภาพให้มันกากลงกว่านี้นะครับทุกคนมันถึงจะนี่ถึง frame rate จะขึ้นเยอะ ถ้าใครสเปคเครื่องไม่แรงอ่ะก็ลองตั้งตามผมก็ได้นะครับ หรือไปดูคลิปที่ผมสอนตั้งก็ได้ เพราะว่าเพราะคลิปนั้นผมก็สเปคไม่แรงเหมือนกัน ไปเงาเงาเปิดเป็น normal พอครับ แล้วก็เท่านี้ก็เป็น normal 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 เนาะนี่ ประมาณนี้นะ อันนี้ very high เหรอ normal ทุกอย่างเป็น normal หมดเลยนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ เอาไปสักครึ่งหนึ่งพอครับ ประมาณนี้ นี่ไว้ประมาณนี้พอนะครับทุกคน มันจะได้ไม่กินพื้นที่เยอะ ครับ รีเกมแป๊บนึง ก็นะครับทุกคนมาแล้วครับ นี่หลังจากที่ผมปรับภาพลงนะครับ frame rate วิ่งเท่าไหร่ เก้าสิบอ่ะทุกคน เยอะปะ อันนี้คือผมอัดวิดีโอหน้าจออยู่ด้วยนะครับ ไม่ใช่อะไร อัดวิดีโอหน้าจออยู่นะ คือถ้าไม่อัดวิดีโอหน้าจอนะครับ วิ่งไปประมาณร้อยอ่ะร้อยเฟรมร้อยร้อยบวกบวกอะครับ เพราะว่า มันภาพมันกากด้วยแหละดูแต่มีเงานะผมเปิดเปิดเงาได้อยู่นะ เดี๋ยวผมไป Boxing Zone ดีกว่าครับ คาสิโนนะ ที่ไหนลานจอดรถท่าเรือท่าเรือเลยกะมา frame rate น่าจะตกนะครับ น่าจะตกเยอะไหมไม่มีคนเลยว่ะ ตรงไหนดี ห้องบูธหนึ่งเหรอ แจ้งอาวุธเนี่ยทุกคน ไอ้กระลานกว้างนะทุกคนก็ก็ได้อยู่นะ ก็เจอกันกันนะคนคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ คนที่เข้ามาดูนะครับ frame rate ก็เยอะประมาณนี้นะครับ ภาพก็ได้ประมาณเนี้ย นี่ผมเปิด ReShade ได้อย่าลืมนี่ประมาณเนี้ย ก็ไปแล้วครับทุกคน see you บ๊ายบายฮะเจอกันครับบ๊ายบาย